ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดแล้ว ใครอยากเห็นน้องๆกลับไทยเป็นครั้งแรก แม่นกสุดกั้นร้องไห้ ดีใจที่พี่บิ๊กไปหาน้องๆ พร้อมโทรวิดีโอคอล ล่าสุดค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปทำการแสดงที่ฟินแลนด์เด้อพี่น้อง พร้อมก้องวายุและก็เจนนี่ซีโฟร์ค่ะพี่น้อง ทางแม่นกก็ดีใจมากๆ ที่ลูกๆทั้งสามคนได้เจอกัน แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำลังเดินทางไปเพื่อทำการแสดงพี่น้องเอ้ย FC รอลุ้นสิได้เห็นภาพเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แต่ได้เห็นภาพแล้วเด้อค่ะพี่น้อง รวมตัวกันอีกครั้งแล้วนะจ๊ะ สิ้นสุดการรอคอย 7 ปีค่ะพี่น้อง ไกลแค่ไหน พี่ชายเพิ่นกลับไปหาน้องๆเนาะ น้ำตาซึมเลยทีเดียวค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีคลิปบางช่วงบางตอนเด้อ ที่ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน บางคนก็เบิ่งน้ำตาไหลนำพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ไปชมพร้อมกันค่ะ เป็นภาพบรรยากาศเนาะพี่น้อง ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดินไปนะคะพี่น้อง ถึงหน้าบ้าน เคาะประตูป๊อกๆค่ะพี่น้อง น้องชายเพิ่นก็ออกมารับถึงหน้าประตูค่ะพี่น้อง ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ดีใจแฮงค่ะพี่น้องเอ้ย น่ารักมากๆ เพิ่นก็ว่าน้องชายเพิ่นโตไวอีหลีค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะพี่น้อง
Parempaa suomea sitä puhuttu näinkin.
<laughs>
Se, tänäänkin taas soitti. Viki tulee teidän menossa.
Minä tosi kiire ja että
Ei, ei, me pystytään menemään nyt sinne.
Joo.
Jalkapallopeli.
น้องสาวเพิ่น
Minä sanoin, että minä tulen tänne, että ei tarvitse, ei tule sinne, koska se on pitkä sinne.
Viki soitti mulle, tule tänne.
อาหารสุดชอบ
โอ้ ไหนขอดูพ่อทำ อันนี้เขาเรียกมักกะ
มักกะลา
คนสวย
Makkarista ainakin.
คนสวย อันนี้น้องสาวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หน้ายังเป๊ะ
ยังเป๊ะเลยอ่ะ
เออ หน้ายังเป๊ะ
Kuusi vuottaนะ ใช่ไหม
Onko tässä, jaha, tässä on jotain.
นั่นล่ะพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก ทางพ่อฝรั่งเพิ่นนะคะเนาะ ก็ได้เตรียมอาหารที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นมักหลายไว้ท่าค่ะพี่น้อง ดูแล้วอบอุ่นมาก น้องสาว น้องชายก็หล่อ น้องสาวก็สวยนะพี่น้องเนาะ ดีใจด้วยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นว่าเพิ่นก็ตามหาสายเลือดเดียวกันนะคะเนาะ ทาง FC เฮานะคะพี่น้อง ทางเมืองไทยได้เห็นคลิปวิดีโอแล้ว โอ้ย ต่างพากันดีใจ เข้าไปคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าใจฟูเลยเห็นภาพนี้นะคะเนาะ ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็ตื่นเต้นเด้พี่น้อง เบิ่งจากแววตาสายตาลาวนะคะเนาะ ก็ยังคิดฮอดน้องๆนะคะเนาะ น้องๆก็น้ำตาคลอที่ได้เห็นพี่นะคะ เพิ่นบ่ได้มา ใหญ่โตเป็นสาวเป็นบ่าวกันหมดแล้วค่ะ ดีใจมากๆเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่า ดีใจและเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กเด้อ เพิ่นว่า FC หลายคนก็มาร่วมแสดงความยินดีนะคะเนาะ ยินดีด้วยนะคะบอสบิ๊ก คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า หน้าตาดีทั้งบ้านเลยจ้า น่ารัก พี่กับน้องได้เจอกันพี่น้อง FC บางคนก็ไห้นำว่าซั่นค่ะ เพิ่นว่า น่ารักมากเลยค่ะ เด็กๆโตเร็วมาก เพิ่นว่านะพี่น้องเนาะ โอ้ย เพิ่นว่านะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นว่า แม่นกธุรกิจทางเมืองไทยหลาย เลยหาเวลาไปหาลูกบ่ได้ ต้องทำมาหากิน ทำมาหาเงินหาทอง เพิ่นว่า คิดถึงลูกทุกวันนั่นล่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ทางอันแม่นกเพิ่นกะได้วิดีโอคอลหาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นกะไห้แหละพี่น้อง อดบ่ไหวน้ำตาไหลแล้ว ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่า อย่าไห้ อย่าไห้ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์ เพิ่นบอกว่าเป็นคำของแม่ฟังแล้วใจเศร้า บวกกับความรักลูก ความเป็นห่วงลูกทั้งสองทางไกล เพิ่นว่า ฟ้าหลังฝนเด้อแม่นก พี่ชายที่แสนดีได้ไปหาน้องแล้วค่ะแม่นก ขอให้น้องบิ๊กมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง หัวใจเป็นผู้ให้มาตลอดเวลา ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่า ที่แม่นกพูดอาจเป็นเพราะพี่น้องไม่ได้เจอกันนาน ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กลับมาไทย แล้วยังไม่ได้มีโอกาสได้กลับฟินแลนด์หาน้องๆ เลยเป็นแบบนี้พี่น้อง ส่วนแม่นกลาวก็ไปๆมาๆ ทุกอย่างมีเหตุและผล อย่าเพิ่งดราม่าให้แม่นกเด้อ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ใดๆนะคะ แม่นกลาวก็รักลูกทุกคนนั่นล่ะ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอคือเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ บอสบิ๊กทำหน้าที่พี่ได้ดีมากๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ให้อันค่าขนมน้องๆไป แล้วก็ซื้อนะคะ เครื่องดื่มไปฝากพ่อฝรั่งเพิ่น เพิ่นว่านะคะเนาะ เป็นพี่น้องที่รักกัน เป็นพี่น้องแท้ๆนะคะ พี่น้องเนาะ เขาเป็นคนดี มีความรับผิดชอบสูงมาก เขาเหมือนสู้ด้วยตัวเอง มีทุกอย่างแม้แต่ลูกๆของเขาดูแลเป็นอย่างดี ใครจะว่าเขาไม่ดี แต่ขอชื่นชม คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ร้องไห้ตามเลย ตอนน้องชายเปิดประตูออกมาเจอพี่ ว่าซั่นพี่น้อง สวมกอดแน่นมากเลยค่ะ เขาคงคิดถึงมากๆ ติดตามตั้งแต่ตอนอยู่ฟินแลนด์ เพิ่นว่าเลี้ยงน้องตอนเด็กๆ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะแม่บ่อยู่ เพิ่นกะเลี้ยงน้อง น้องสาวกับน้องชายเนาะค่ะเนาะ บอสบิ๊กเนาะ เพิ่นกะยังมีวิดีโอลงอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ เห็นแล้ว เห็นภาพนี้ประทับใจ ยืนถ่ายรูปเป็นบ่าวเป็นสาวแล้วพี่น้อง FC หลายคนต่างชื่นชมบอสบิ๊ก รักน้องค่ะ สุดยอด เพิ่นว่าเยี่ยมอีหลี ดีใจด้วยค่ะที่น้องทั้งสองจะ รับอ้อมกอดและอบอุ่นมากๆ พ่อแม่ลูกๆทั้งสามนะคะ เพิ่นว่านะคะเนาะ น้องสาวสวยมาก เพิ่นว่า น้องทั้งสองคงดีใจมากที่ได้เจอพี่ นึกถึงตอนเลี้ยงน้องอยู่บ้าน ทำกับข้าวให้น้องกิน เพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย ความฮักความผูกพันสายเลือด ย่อมข้นกว่าน้ำเด้อพี่น้องเด้อ รักมาก เพิ่นว่าน่ารักมากค่ะ น้องบิ๊กเอ้ย อบอุ่นมากเนาะค่ะเนาะ ดังทาง FC เพิ่นก็บอกว่าน้องโซเฟียโตเป็นสาวแล้ว จั่งใดก็พาน้องๆมาเที่ยวเมืองไทยแหน่เด้อ ว่าซั่น ทางบอสบิ๊กก็เลยโพสต์ล่ะค่ะพี่น้องว่า มีใครอยากเห็นน้องโซเฟีย ว่าซั่น และน้องซันตุริ กลับไทยเป็นครั้งแรก ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ให้ FC คอมเมนต์เข้ามา เพิ่นว่า หลายคนก็อยากเห็นภาพ ที่พี่น้องทุกคนมารวมตัวกันที่ประเทศไทย เพิ่นว่าความสุขล้นๆเลย เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เห็นคลิปน่ารักน่ารักทุกคนก็ดีใจใจฟูแทนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็แม่นกนะคะพี่น้อง จั่งใดบอสบิ๊กก็อย่าลืมเอาน้องๆกลับไทยมานำเด้อ เพิ่นว่านะคะเนาะ ยินดีด้วยค่ะ คลิปตอนกอดน้องน้ำตาไหลเลย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เห็นแล้วนะคะเนาะ น้ำตาไหล จั่งใดก็แสดงความยินดีกับบอสบิ๊กนะคะ ที่ได้เจอน้องๆอีกครั้งหนึ่ง แสดงความยินดีกับบอสบิ๊ก ก้อง แล้วก็เจนนี่ที่ได้ไปทำการแสดงที่ประเทศฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย ก็ได้นำคลิปข่าวสารนะคะ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวได้พูดแล้ว ว่าผู้ใดอยากเห็นน้องๆกลับไทยก็บอกมาเด้อ ว่าซั่น เพิ่นสิพากลับไทยพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องรอเวลาก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นข่าวๆนะคะพี่น้อง ข่าวสารดีๆ มาเว้าสู่พี่น้องได้ฟังกันนะคะเนาะ เป็นความอบอุ่นนะคะ ผู้ใดเห็นก็น้ำตาไหลล่ะค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่ให้การติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลให้นำแน่เด้อ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปแน่พี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำแน่ สิพยายามสร้างสรรค์คลิปม่วนๆให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเด้อพี่น้องเด้อ